สำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา เป็นแหล่งรวมภูมิปัญญา ยกระดับคุณภาพการศึกษา เพื่อพัฒนาท้องถิ่น อาคารบรรณราชนครินทร์มีบริการทั้งหมด 4 ชั้น ดังนี้ ชั้น 1 มีบริการหนังสือใหม่ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ หมวด 000 ถึง 900 วารสาร หนังสือพิมพ์ฉบับปัจจุบัน หนังสือสำหรับเยาวชน ห้องสมุดสีเขียว ห้องพัฒนาทรัพยากรสารสนเทศ ห้องสมุดดิจิทัล บริการยืมและคืนหนังสือ บริการรหัส Wi-Fi สำหรับบุคคลภายนอก ชั้น 2 มีบริการหนังสืออ้างอิง สิ่งพิมพ์รัฐบาล งานวิจัย วิทยานิพนธ์ ตำราของอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา วารสารล่วงเวลา หนังสือพิมพ์ล่วงเวลา ชั้น 3 มีบริการหนังสือทั่วไปภาษาไทย หมวด 000 ถึง 500 ห้องสมุดกฎหมาย สำนักงานผู้อำนวยการ บริการถ่ายเอกสาร ห้องศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ชั้น 4 บริการหนังสือทั่วไปภาษาไทย หมวด 600 ถึง 900 หนังสือทั่วไปภาษาอังกฤษ หมวด 000 ถึง 900 ห้องสมุดมนุษย์ นวนิยาย มุมอาเซียน ห้องศึกษาค้นคว้าสำหรับอาจารย์ อาคารสำนักวิทยาบริการหรืออาคารห้องสมุดหลังเก่า มีบริการด้านต่างๆ ดังนี้ ชั้น 1 บริการอินเทอร์เน็ต บริการสื่อเทคโนโลยีทางการศึกษา มุมสบาย ห้องประชุมสัมมนาต้นโมก ชั้น 2 ห้องเฉลิมพระเกียรติ หอจดหมายเหตุมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มีระบบห้องสมุดอัตโนมัติแมทริก เป็นซอฟต์แวร์ที่มีการใช้งานในห้องสมุดต่างๆ มีระบบงานย่อย รองรับการทำงานได้ครบถ้วน ตามมาตรฐานสากล สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มีการดูแลครอบคลุมไปถึงอาคาร 100 ปี ศูนย์ภาษาและคอมพิวเตอร์ ซึ่งมีงานบริการต่างๆ ดังนี้ บริการแจ้งปัญหาห้องเรียน โปรเจคเตอร์ คอมพิวเตอร์ ไฟฟ้า แอร์ บริการซ่อมคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก ติดตั้งระบบปฏิบัติการ แก้ไวรัส และอื่นๆ เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ บริการขอดูภาพเหตุการณ์ภายในมหาวิทยาลัยผ่านระบบ CCTV บริการลงทะเบียน Wi-Fi เพิ่ม user เข้าใช้อินเทอร์เน็ตของมหาวิทยาลัย บริการอีเมลสำหรับอาจารย์ นักศึกษา และบุคลากร รับแจ้งปัญหาโทรศัพท์ภายในมหาวิทยาลัย บริการแก้ปัญหาระบบอินเทอร์เน็ต แลน และ Wi-Fi ภายในมหาวิทยาลัย สำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มีการพัฒนาระบบต่างๆ ให้รองรับการใช้งานในปัจจุบัน สำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา มุ่งสร้างความเข้มแข็งของระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อเป็นกลไกผลักดันสู่การเป็นมหาวิทยาลัยอัจฉริยะ และมหาวิทยาลัยสีเขียว เป็นแหล่งรวมภูมิปัญญา ยกระดับคุณภาพการศึกษา เพื่อพัฒนาท้องถิ่น